ครับเรามาดู อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี นมดีกะหรี่ดังนะครับ มวกเหล็กนี่เป็นดินแดนคาวบอยเบื้องต้นของ ประเทศไทย เพราะว่าอำเภอมวกเหล็กเนี่ย มีการตั้ง องค์การส่งเสริมโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสค แห่งแรกโดยในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ กษัตริย์เดนมาร์กนะครับ มา เริ่มต้น การสร้าง อาชีพการเลี้ยงโคนมที่นี่นะครับอำเภอมวกเหล็กอำเภอที่ใหญ่นะครับ อยู่ ระหว่าง เส้น ถนนมิตรภาพนะครับ อำเภอมวกเหล็กนี้ก็อยู่สูงจากน้ำทะเลประมาณสักสามถึงสี่ร้อยเมตรนะครับ เพราะปากช่องอยู่ระดับประมาณหกร้อยเมตรนะครับทำให้อากาศเย็น พอสมควร นะครับ ซึ่งอาชีพหลักๆของ อำเภอมวกเหล็กก็คือการเลี้ยงโคนมนะครับ ที่นี่มีการเลี้ยงโคนมมากมายนะครับ ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองของประเทศไทยเลยรองจากปากช่อง นะครับ แต่ช่วงหลังในการเลี้ยงโคนมก็ ไปอยู่ปากช่องเยอะเนื่องจากที่ดินมวกเหล็ก มีราคาสูงนะครับ มวกเหล็กนี้ก็จะมีหน่วยราชการ ต่างๆมาตั้ง เช่นศูนย์ฝึกกีฬาของ กรมพละนะครับโรงเรือนในเรืออากาศแห่งใหม่ นะครับก็มาตั้งที่อำเภอมวกเหล็กนะครับ ทำให้มวกเหล็กคึกคัก นะครับนอกจาก จะมีธุรกิจรีสอร์ทนะครับ มากมายนะครับมีสนามกอล์ฟนะครับ ก็ถือว่าเป็น ที่พักผ่อน ไม่ไกลกรุงเทพมากนะครับ อันนี้ก็เข้ามาสู่ตลาดเส้นตลาดเก่านะครับ ก็เป็นชุมชนที่ หนาแน่นพอสมควรนะครับดู และเศรษฐกิจดีนะครับไม่ว่าร้านขายยาร้าน ต่างๆมากมายนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ถนน หลักของมวกเหล็กนะครับก็จะมี สำนักงานเทศบาลมวกเหล็ก สำนักงานที่ดินอำเภอนะครับแล้วก็ตำรวจ นะครับ นี่น่าจะเป็น ระดับเห็นข้างบนไหมครับอันนี้เป็น รถไฟนะครับ เป็นเส้นทางรถไฟที่จะทำใหม่นะครับดูว่า ความสูงผมว่าประมาณสัก หกเจ็ดสิบเมตรนะครับส่วนข้างบนเห็นไหมฮะ นี่นะครับก็เป็น รถไฟ ข้างบนนะครับไม่ใช่ทางด่วนนะครับเป็นรถไฟที่เขาทำใหม่ คือไม่ผ่าน ไม่ผ่านชุมชนคือไม่ใช่ผ่านชุมชน รออยู่เหนือชุมชนเลยนะครับ ดูนะครับอลังการมาก นี่เราขับ ข้ามทางรถไฟนะครับ สายปกติแล้วก็เข้าสู่ตลาด อีกฝั่งหนึ่งของสถานีรถไฟนะครับ นี่อันนี้ชุมชน ศาลเจ้าพ่อมวกเหล็กนะครับ มวกเหล็กนี่เจริญมากนะครับ นี่เป็นชุมชนเก่า ซึ่งดูจากสภาพบ้านก็ พอคำนวณอายุได้นะครับอันนี้ดู สภาพบ้านนะครับเป็นครึ่งตึกครึ่งไม้และเป็นไม้เนี่ยนี่เป็นแสดงถึง ชุมชนเก่าฝั่งนี้คือ ตึกล้วนๆนี่คือ สร้างหลังจาก อาคารไม้นะครับ มวกเหล็กก็จะมีวงเวียนหอนาฬิกา ตรงนี้นะครับ ตรงประปาเนี่ยครับจะมีวงเวียนหอนาฬิกามวกเหล็ก ถ้ามามวกเหล็กของฝากก็มีกะหรี่ปั๊บ นมของอสค แล้วก็สินค้าโอท็อปต่างๆนะครับ ถ้าใครสนใจชุด คาวบอยนะครับที่ร้านมวกเหล็กที่มวกเหล็กก็ยังมีร้านขาย พวกหมวกพวกเข็มขัดพวก โปโลไทต่างๆมีนะครับก็ลองมาหาดูได้ที่มวกเหล็ก ถ้าจะมาแน่นอนก็คือ งานโคนมแห่งชาติช่วง ต้นปีนะครับ ประมาณเดือนมกราคมกุมภาก็จะมีงานโคนมแห่งชาติที่อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีนะครับตัวนี้ก็จะมีพวก อุปกรณ์ แต่งตัวสไตล์คาวบอยมีขายนะครับอ่าเนี่ย ดูการจัดร้านก็เหมือนซาลูนเห็นไหมครับด้านซ้ายเนี่ย นี่นะครับ เป็นขายอาหารนะครับแต่ตั้งสไตล์คาวบอยนะครับ เราจะถนนมิตรทะลุถนนมิตรภาพนะครับตอนนี้เป็นตัวอำเภอนะครับ ถ้าเรามาจากกรุงเทพเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้ามา อำเภอมวกเหล็กตอนนี้ก็จะมีตลาด เห็นเสาไฟไหมครับเสาไฟเป็น รูปถังนมนะครับเนี่ยเสาไฟข้างบนเป็นรูปวัวนมนะครับ นี่ฮะ ฐานเสาไฟนะฮะเป็นรูปถังนม ข้างบนเป็นรูปวัวนะครับ เมื่อเราขับจากตัวเมืองเหล็กออกมาเรื่อยเราจะไปเจอถนนมิตรภาพข้างหน้านะครับ ขวาเข้า กรุงเทพเข้าตัวเมืองสระบุรีซ้ายไปปากช่องนะครับ ตรงข้างหน้าก็คือ สำนักงานอสคองค์การส่งเสริมโคนม แห่งประเทศไทยนะครับ ซ้ายนี่คือตลาดอสคเก่านะครับ นี่นะครับ ตอนออกมาปุ๊บเราก็ขึ้นทาง ชันตรงนี้แล้วนะครับ ที่จะขึ้นไปปากช่องตรงนี้ของมวกเหล็ก ถ้าเรามาจากทางสระบุรีก็จะ รุยสำหรับเนินตรงนี้เนิน ตรงนี้ก็ต้องขับระมัดระวังนะครับ ตรงนี้เนินมวกเหล็กต่อกับกลางดง นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพิ่มมวกเหล็กจบแค่นี้ครับ